สวัสดีครับวันนี้nontokอยู่ที่ส่อง ID ชาวบ้านนะครับ EP ที่เท่าไหร่แล้วนะ 214 แล้วนะครับ มาไกลมากเลยส่อง ID ชาวบ้านเนี่ย200 กว่าแล้ว ก็รอลุ้นนะจะไปถึง 300 หรือเปล่า <laughs> ก็มาได้เลยครับ ถ้าว่างก็จะรีวิว ID ให้เนาะ ก็เดี๋ยวดู request ก่อนนะ อยากให้วิเคราะห์ ID เรื่องตุ๊กตากับทีมโอเค มี request มาแค่นี้เนาะ ID นี้ VIP 13 เลเวล U late game นะครับ 335 VIP 13 ดูชุดก่อนเนาะ ซื้อครบหรือยัง เหลืออีก 2 ชุดนะครับ เหลือ 3 ชุด 4 ชุด กล่องนี้ยังซื้อไม่ครบนะครับ กล่องนี้คือพื้นฐานเลยนะสำหรับคนที่ VIP สูงๆนะ กล่องนี้ต้องซื้อให้ครบเลยนะครับ ก็ค่อยๆสะสมเพชรไปนะครับเรื่อยๆ เดี๋ยวเราค่อยไปดูทีมกันเนาะ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน ไม่งั้นมันจะไม่เหมาะกับ V อ่ะ V เรามีเยอะแยะแล้วใช่ป่ะ แต่เราใช้ไม่คุ้มอะไรประมาณนี้ มันก็เลยต้องดูตรงนี้ก่อนนะเนาะ ไอ้หัวดำอยู่ไหน อยู่นี่น่าจะซื้อครบแล้ว อ๋อ ยังเหลือนี่ ATK กับ Defense คีอันนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อ ฮิตก็ยังไม่ได้ซื้อ อันนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อ ซื้อนะครับ มาทยอยซื้อนะครับ โอ้ อันนี้ขาดเพียบเลยนี่ นี่ตัวแพงยังไม่ได้ซื้อเลยนี่ นะ อันนี้ก็ยังซื้อไม่ครบนะครับ ขาดเยอะ ขาดเยอะของในฟาร์มขาดเยอะ ดูแล้วเนี่ย เนี่ยขาดเพียบเลย เนี่ยบานแบะเลยนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อเลย ก็มาทยอยซื้อนะครับ ย้ำว่าทุกชิ้นนะครับ ทุกชิ้นที่มีในฟาร์ม ซื้อให้ครบทุกชิ้นเลยนะครับ แล้วมันจะปั้นง่ายขึ้นอีกเยอะเลยแหละ ถ้าเราซื้อครบนะ อันนี้หลักผมมาซื้อครบไปแล้ว ก็ทยอยสะสมไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้พลังเหลือเยอะเนาะ ไปดูทีมกันดีกว่า เขา request มาเล่นทีม ฮูป้ามาร์ <coughs> BW ยังไม่ได้แม็กด้วยซ้ำ โอโอยังไม่แดง ยังแค่ไดแม็กเฉยๆแต่นี้โอเครีสกิลให้สวย อันนี้ทีมที่จัดอยู่น่าจะเป็น BW Uno ใช่ไหม ส่วนอีกทีมนึงก็จะเป็นใต้ดินมิวเกาะแล้วก็โฮโอใช่ป่ะ แล้วก็อีกทีมนึงก็จะเป็นฮูป้า แล้วก็เจเนเช็คแล้วก็หนูชมพูน่าจะเป็นทรงนี้นะ แต่ทีนี้เลเวลมันควรจะต้องได้ถอดยูโนออกแล้วนะครับ แต่อันนี้มันยังไม่ได้ไดแม็กยังไม่ได้ขึ้นไอ้นี่ไงมันก็ยังไปต่อยากใช่ป่ะ ถ้างั้น มิวเกาะไม่ต้องปั้นมาแล้วนะครับเอาไว้เท่านี้เลยเอาไว้ลง บอลโลกพอ <coughs> ไปขึ้นแดงโฮโอแล้วครับขึ้นแดงโฮโอเอาไว้เวลาที่ว่าเรา ขึ้น BW แดงแล้วเนี่ยนะจะได้เอาโฮโอมายืนกับ BW ได้นะครับ เจนเช็คก็เอาไว้อย่างนี้แหละ ได้อยู่ แต่หนูชมพู เนี่ยจริงๆมันเป็นเซียนกดหมดอยู่นะ เพราะ passive ของมันอะ ใช่ป่ะมันจะดึงให้เพื่อนใช้ ulti ได้ใช่ป่ะแต่เลือดมันลด ใช่ไหม ไม่ได้ใส่ประดับแล้วถ้ามีโอโอใส่เซตโอโอให้มันนะครับสำหรับหนูชมพูเนาะ มันจะได้ตายยากหน่อยเนาะ เจนเช็คถามว่าเจนเช็คมัน buff ดีไหม buff ดีเลยครับ buff เจนเช็คอ่ะ เป็น buff ที่ ตีแรงที่สุดในบรรดา buff สภาพแวดล้อมมาเนาะ มันจะนอกจากเพิ่มพลังตรงนี้แล้ว เพิ่มพลังโจมตี 100% แล้วใช่ป่ะมันจะมีผลคล้ายๆกับ เซตทันเดอร์ นะครับจะมี damage เพิ่มขึ้นมาอีก คล้ายๆกับเซตทันเดอร์นะสำหรับ buff แมลงนะเป็น buff ที่ดีที่สุดนะครับแล้วฮูป้าเนี่ยมันรับได้ทุก buff ใช่ไหม เขาก็เลยแนะนำให้ใช้เจโนเช็คกัน แต่ทีเนี้ยเจโนเช็คถ้าจะปั้นจริงๆอ่ะ มันก็ต้องอัด speed เนาะเพื่อที่จะ ให้มันเปิด buff ได้ใช่ป่ะ ต้องดู passive เนี่ยมันจะลัด turn ได้ก็คือต้องมี ตัวกระมอนแมลงมันถึงจะลัด turn นะครับ มีความมืดด้วยนี่ใช่ไหมหรือแปลผิดวะ ในการต่อสู้เมื่อกระมอนแมลงหรือความมืด น่าจะเป็นธาตุเหล็กหรือเปล่า ผมไม่เคยใช้ด้วยสิอันนี้ เดี๋ยวไปลองดูก่อนแล้วกันนะ ว่ามันจะรัด turn ไหม ไปหาเพื่อนก่อนเนาะ33 ล้าน จะ100 กว่าล้านทั้งนั้นเลย อ่ะเอานี้ก่อนแล้วกันนะ เราแค่จะดูว่ามันจะรัด turn ไหม ถ้ามันรัด turn ก็โชคดีไปนะครับ ไหนอยู่ไหนเจนจะเช็คอยู่นี่เลย อ่ะ ถึงทีฮูป้าแล้วใช่ไหมถึงจะดูว่าเจนเช็คมันจะรัดมาหรือเปล่านะ ออก skill ความมืด รัดมาไหมรัด turn รัด turn ใช้ได้ ออก skill มืดนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะเดี๋ยวลองออก skill พลังจิตดู ก็แสดงว่าไม่ได้แปลผิดเนาะ เป็นโปเกมอนมืดจริงๆ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ถ้าจะเล่นเซตนี้นะ ให้ใช้ตัวช่วยมีวายนะครับเจนเช็คให้เปิด buff ทีเดียวพอเลย ปล่อยตายได้เลยนะครับมาเดี๋ยวลอง skill พลังจิตดู จะออกให้ไหม นี่นะ อยู่นี่นะ ถ้ารัด turn คือมันจะต้องลงมานี่นะ รัด turn เหมือนกันนะ รัด turn ได้เหมือนกันนะครับ โอเค งั้นก็โอเคยืนได้ ทีนี้เวลาเราจะปั้นเซตนี้นะ เพราะอันนี้ดูแล้วจะเป็นฮูป้าใช่ไหม ทีมสองก็อย่างที่ว่าให้ขึ้นร่างแดงโฮโอไว้ก่อน เอาไว้แบกนะครับ เพราะไอ BDB ไว้อีกนานเลย กว่าจะได้แม็ก กว่าจะแรงแดงได้2ตัวอีกไกลนานก็เยอะมากๆเลย เพราะงั้นให้โฮโอแบกทีมไปก่อนนะครับ มีเกาะไม่ต้องไปทำอะไรมาแล้ว ใต้ดินก็ไม่ต้องทำอะไรมาแล้ว เอาเท่านี้พอ นะครับ สำหรับเมื่อกี้ค้างไว้ตรงปั้นจีโนเช็คใช่ไหม ใส่เซตนี้โอเคถูกต้อง ถ้าไม่มี Thunder โฮโอนะครับ ให้ขึ้นบัวแดงเซตนี้ไปเลยนะ มันจะถึกขึ้นได้อีกนะครับ เนี่ยนะความเหนียว ลดความเสียหายได้อีกเยอะ นะครับ ถ้าเป็นบัวแดงนะ ก็จะถึกแบบโคตรๆไปเลยนะ ตอนนี้เราอาศัยรัด turn อยู่แล้ว แล้วก็ปล่อยตายได้เลย ถ้ามันไม่ตายก็ดีไป นะครับ ให้มันถึกไว้ ดีที่สุด แล้วก็ อะไรนะ ลืมแล้ว ฮูป้าก็อาจจะ speed หนักๆไปเลยนะครับ ฮูป้าตัวมันค่อนข้างบางเนาะแต่ damage มันดี เวลาใส่ของฮูป้าในสายชนะท่าแบบนี้ถูกต้อง อันนี้ ID หลักผมก็จะเล่นฮูป้าอยู่นะ รอขึ้นมาร์ทอยู่ สมุดยังไม่พอ น่าจะอีกเดือนกว่าๆแหละ น่าจะได้เล่นแล้วฮูป้ามาร์ท ประดับใส่วอลคิง จริงถ้าใส่โฮโอน่าจะดีกว่านะโฮโอครบเซตไป โฮโอมีแต่รองเท้า กับเสื้อ ทันเดอร์ใส่มิวเกาะอยู่นะ ผมว่าถ้าให้ดีเอาทันเดอร์มาใส่ให้ไอ้นี่เลยจะดีกว่านะ จะได้ช่วยเรื่อง speed ด้วย แล้วก็ขึ้นบัวแดงทันเดอร์ไปเลย น่าจะ work กว่านะ อันนี้เริ่มขึ้นบัวแดงทันเดอร์แล้วเนี่ย อันนี้ ประดับโฮโอไม่ครบนกควายแต่สร้อยดังนั้นเวลาเรารวมประดับก็รวมแต่สร้อยเลยนะ เอาสร้อยอย่างเดียวเลย ไม่ต้องไปรวมอย่างอื่นแล้ว กล่องไอ้ไม่มีนี่ กล่องที่มันเลือกประดับโฮโอที่ได้จากกิจอะไรนะกิจบิงโกอะ หรือว่าเรียกไปแล้ว <laughs> น่าจะเรียกไปแล้ว ก็เวลารวมประดับนะครับ ใช้น้ำยารวมนะ แล้วก็รวมแต่สร้อยเลย พยายามให้มันดันให้มันออกสร้อยโฮโอให้ได้อะ ประมาณนั้นนะ แต่มันก็ดวงแหละ ต้องไป บวชสัก2 พรรษา3 พรรษาแล้วค่อยมารวมมันนะ เผื่อจะได้ ก็ทีมก็จะเป็นประมาณนี้นะ ประมาณนี้แหละ ไอ้ตัวเนี้ยปล่อยตายไปเลยนะ เปิดปั๊บแล้วก็ปล่อยตายเลยไม่ต้องไปซีเรียสมัน เอาเท่าที่มีนี่แหละเพราะมันรัด turn ใช่ป่ะ ฮูป้าถึงให้ใช้ทันเดอร์ จะ work กว่านะครับ damage จะดีกว่าค่อนข้างเยอะ แต่วอลคิงมันก็จะมีผลแค่3 turn ไง ถ้า damage ฮูป้าปิดไม่ได้ภายใน3 turn ใช่ป่ะ ทีเนี้ย damage ฮูป้ามันจะหายไปครึ่งหนึ่งเลย มันก็จะลำบาก ใช่ป่ะล่ะ ทีนี้เราก็ไปดูไอ้นี่ที่เขา request มา ตุ๊กตา ก็เรื่องตุ๊กตามันจะ เวลาเราเลือกอ่ะ มันจะเลือกไม่ยาก เราดูตัวหลักของเรา เราเล่นทีมอะไรนะครับธาตุอะไร อันนี้คือเราเล่นธาตุมืดกับพลังจิตเป็นเมโนโอใช่ป่ะ ก็เนี่ยใส่ธาตุมืดเราโอเคแล้ว ทีนี้มันจะต้องหาพลังจิตเพิ่มใช่ไหม ไอทีม2ทีม3มาเรายังไม่ต้องไปมองมัน เอาแค่ทีมหลักกับทีมรองให้มันติดมาในเนี้ยโอเคเลย เน้นไปที่ทีมหลักครับ อย่างนี้พลังจิตน้ำแข็งได้อยู่ ก็ต้องหาประมาณนี้แหละพลังจิตกับน้ำแข็ง มันจะได้ทั้ง BDW ได้ทั้งฮูป้าใช่ป่ะ นี่แหละหาแบบนี้ นี่แบบนี้โอเค บินกับมังกรเลยก็โอเคนะ มันจะได้ทั้ง BDW ได้ทั้ง6O นะครับ ก็หา3อย่าง หาพลังจิตกับน้ำแข็ง หาบินกับมังกรเนี่ยนะ มันจะได้ ครบมากกว่า ไฟฟ้าเราไม่ได้เล่น ไฟมีตัวเดียว ใต้ดินไม่ต้องไปหวังมันนะ เราแค่เอามายืนปล่อยมันตายได้เลย เพราะงั้นตัวช่วย หลักๆเลยนะ ให้ใช้มิววายนะครับ เพราะส่วนใหญ่เราจะปล่อยให้มันตาย ได้ตัวช่วยมิววายจะ work กว่าเยอะ นะครับ นี่นะ ตัวช่วยตัวเนี้ย เนี่ยเวลาตายแล้ว ไม่ใช่ตรงนี้ นี่กดตรงนี้ เนี่ยมันจะเด้งเลือดทั้งหมดนะครับ แล้วก็เพิ่มโจมตี 20% มีผล3รอบ ผลนี้ล้างไม่ได้ด้วยนะครับ ถึงให้ใช้ตัวช่วยมิวไว้นะ เพราะ อย่างเจเช็คเราก็ปล่อยตายใช่ป่ะ อย่างหนูชมพูเราก็ปล่อยตายใช่ป่ะ ใต้ดินเราก็ปล่อยตาย เพราะงั้นใช้ ไอ้นี่แหละโอเคแล้ว มีมิวไว1ตัว หาอีกสักตัวนึงครับ หามิวไวสักตัวนึง มันใส่ได้นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเวลาลงพันธมิตรนะ เวลาลงพันธมิตรอะตรงเนี้ยใส่มีวายได้ทั้ง3อันเลยนะ ขอแค่เรามีมีวายมานะมันจะใส่ได้เลยนะครับ ใส่ได้ทั้ง3ตัวเลย3ทีมเลย ถึงให้ใส่หามีวายมาอีกตัวหนึ่ง ชิปมีก็เรียกมีวายไปเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจนิสัย เอาแค่เวล75พอนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกตัวช่วยแค่นั้นแหละพอแล้ว ทีนี้ไปต่อที่ตุ๊กตา อันนี้ก็ยังเล่นไม่ครบนะ ก็อย่างว่านะครับไอ ปกติกับความมืดเนี่ยจริงๆมันไม่ต้องใช้ก็ได้นะเราไปใช้บินกับมังกรจะดีกว่านะครับ มันจะมีวิธีล็อกธาตุนะครับ เวลาเราเลือกธาตุนี่มันจะมีล็อกธาตุอันนี้มีแล้วใช่ป่ะแล้วกดเลือกธาตุปุ๊บ แล้วก็เลือกไปจะเอาบินเอาพลังจิตเอาน้ำแข็ง ก็ดูจากที่มันออกตรงเนี้ยมันจะออกเป็นธาตุคู่อะไรมั่งนะครับ อย่างเงี้ยถ้าเราบินเราก็หาบินกับมังกรใช่ป่ะถ้าจะออกน้ำแข็ง เราก็หาพลังจิตกับน้ำแข็งใช่ไหม เนี่ยแบบเนี้ย นะครับ ก็คือจะหาหลักๆเลยคือ บินกับมังกรแล้วก็น้ำแข็งกับพลังจิตหลักๆเลยนะสองอันนี้ ก็น่าจะสร้างใหม่หมดแล้ว มีอันนี้สวย ตัวสุดท้ายไม่ต้องสร้างใหม่นะครับอันไหนที่เราไม่ใช้ย่อยทิ้งไปเลยนะครับ เวลาเราย่อยเรากดตรงถอดเยอะเลยนะครับนี่ตรงนี้เราก็มาติ๊กตรงนี้ นี่แล้วเราก็มากดยืนยันมันก็จะย่อยได้นะครับ ประมาณนี้นะ วุ้นไม่ค่อยมี ก็ทยอยไปนะครับไอตรงนี้มันจะสุ่มออกขอบทองได้เยอะนะครับเนี่ยนะจะมีโอกาสออกขอบทองได้เยอะส่วนในตัวพวกนี้ขอบทองมันจะไม่ออกให้นะครับ แต่ ส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นขอบม่วงนะครับ นะมันจะออกเป็นขอบม่วงไอ้ที่เราจะใช้มันจะออกเป็นขอบม่วง เนี่ย เราก็หาอันที่มันอย่างอันเนี้ยก็จะดีกว่าอันนี้เห็นป่ะ อันนี้เป็น HP กับ ATK ไอฮูป้าเราไม่ได้ใช้ ATK ใช่ป่ะ เนี่ยแล้วก็อันเนี้ยไปใส่มันก็จะได้ APC เห็นป่ะ ATK ก็ยังมีอยู่ ก็พยายามหาที่เป็น speed นะเนี่ยอย่างนี้ก็ยังดีกว่า อันนี้เป็น FPC กับ HP ใช่ป่ะ อันนี้เป็น FPC กับ Defense ป้องกันเราไม่ใช้อยู่แล้ว เราใช้ HP ดีกว่านะครับ เนี่ยอย่างอันนี้สวยเลย เห็นนะ ไอติมตรงเนี้ยมันหาได้จาก ร้านค้านี่นะครับ นี่ ไอติมอยู่ตรงนี้ เราก็มาซื้อไอติมตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ใบแม็ก กับจานข้าวหมาอันนี้คือต้องใช้นะ เป็นของที่ต้องใช้ เมาส์เบิร์นอีกแล้ว 5 ทุ่มจะครึ่งแล้วเนี่ย นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตุ๊กตา วิธีเลือก status ก็อย่างที่ให้ดูเมื่อกี้เนาะ ดูที่เราใช้จริงๆ ตัวของเราเป็นสายไหนเป็นธาตุอะไร นั่นแหละครับคือหลักๆการสร้างตุ๊กตา ให้ดูส่วนมากอะว่า ทีมหลักกับทีมรองเราเป็นธาตุอะไรเราเอาแค่2อันนั้น นะครับเอาแค่สองทีมพอทีม3ปล่อยมัน นะครับไม่ต้องไปซีเรียสมันทีม3เวลาเลือก status ก็ อย่างนี้ speed โอเคอยู่ใช้ได้ อย่างนี้ที่เป็นป้องกันหาเปลี่ยนได้เลยนะครับเราจะไม่ใช้ป้องกันกัน อย่างนี้ก็โอเค นะอันนี้ก็ควรจะเปลี่ยนเลย ใส่เป็น ATK ดีกว่าเราก็อัปเกรดเข้าไป แล้วก็เข้าร่วมปั๊บ อันนี้พลังเราก็จะเพิ่มขึ้นบานแบะเลย ตัวตานี้พลังเพิ่มค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะมันเพิ่มมา status พื้นฐาน เวลาไปคูณกับพวกประดับพวกของในฟาร์มอะไรพวกนี้มันก็จะเยอะนะครับ อันนี้700,000เดี๋ยวลองไปถอดดูนะ ใส่อันเก่าดูวันที่700,000เท่าไหร่นะ 719975 719975นะ เดี๋ยวลองถอดให้ดู แล้วก็ใส่อันเดิมไป อันนี้ใช่ไหม อันเดิมเมื่อกี้อยู่ไหนนี่อันนี้ ไปดูเมื่อกี้ 719975ใช่ไหม อ๋อ มันบินกับมังกรนี่หว่า ลืมดูไป เราต้องดูอันนี้สิ ใช่ไหม มันเป็นบินกับมังกรเนาะ ไม่ใช่พลังจิตกับความมืด ดูอันนี้นะ 365347นะครับ 365347ผมก็รู้ๆว่าสงสัยนอนดึกจัด 365347นะ อ้าว กดผิด365347ก็เวลาเทียบเราก็มาเทียบแบบนี้นะครับ วิธีการเทียบ ดูตอนใส่กับตอนไม่ใส่อ่ะ นั่นแหละจะเห็นชัด เมื่อกี้365347ใช่ปะ อันนี้เป็น372แล้วอ่ะ เพิ่มขึ้นมาเป็นหมื่นเลยนะครับ เห็นไหม เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะงั้นก็เทียวต้องทำนะครับ เทียวสร้าง แต่อันนี้มันจะหายากหน่อยนะ ไอตัวล็อกธาตุอ่ะ เพราะงั้นเวลาจะใช้คำนวณให้ดีนะครับ มันจะใช้แค่2อัน เวลาเราสร้างนะ อันนี้ดวงผมไม่ดีผมไม่สร้างให้นะ เวลาเราสร้างกดตรงแก้นี้ใช่ป่ะ เราเลือกธาตุเลือกแค่2อันพอนะครับ อันที่3เนี่ยมันสุ่ม ถึงเราจะเสียไอ้ขวดน้ำยานี้ไป แต่มันก็สุ่มออกนะครับ มันไม่ค่อยล็อกให้ไม่รู้มันบั๊กหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะ อันนี้ผมไม่เข้าใจ เพราะงั้นใส่ไปแค่2อัน เราก็เลือกพลังจิต มันจะออกพลังจิตกับน้ำแข็งใช่ป่ะ อีกอันหนึ่งเราก็เลือก บินกับมังกร นะครับ ได้ประมาณนี้นะ ไอ้ธาตุมืดเนี่ยไม่ต้องไปเลือกมา เพราะมันจะเป็นปกติความมืดใช่ไหม ก็จะมีพลังจิต มี มังกร แล้วก็บินอันนี้นะ เราก็เอามาใส่ อยู่ที่ว่าเราอยากได้อะไรนะครับ เสร็จแล้วก็กดสร้าง เลยนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าอยากจะลองอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ แบบนี้นะครับ เราก็จะได้แบบนี้ เนาะ เนี่ยมันใช้ทีละ12ล็อก2อัน ใช้ค่อนข้างเยอะครับ แต่ดวงผมไม่ดีผมไม่สร้างให้นะ ไปสร้างเองนะครับ ก็คงจะชัดเจนนะเรื่องตุ๊กตา ทีนี้เรากลับมาที่ทีม เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้ว อย่างที่บอกนะครับว่าให้ไปหา มีวาย เพื่อที่จะเอาไปยืน ช่วยเพิ่ม damage ตอนมันตายนะครับ เราก็ได้ไม่ต้องไปเปลืองของอัดนะครับ เน้นไปที่ปล่อยตายเลยนะครับ ปล่อยตายย้ำว่าปล่อยตายเลย เราไม่ต้องไปอัด อัดไปแค่ตัวเดียวพอๆเลย โดดๆเลย ก็คือว่าถ้า สมมติว่า ฮูป้าเราได้ออกก่อนใช่ป่ะ ไอเจเนเช็คมันจะรัด turn ออกมาอยู่แล้ว ใช่ไหม ฮูป้ามันก็จะได้ buff ทีนี้ถ้าฮูป้าออกรอบได้ใช่ไหม มันก็จะได้ buff ด้วย ได้ตีด้วยใช่ป่ะ ถึงจะฮูป้าไม่ได้นอกรอบ เป็น turn ของอีกฝั่งนึงใช่ป่ะเขาตีไอตัวเนี้ยตายไป ใช่ไหม มันก็จะ ได้ buff จากมีวาย นี่ออกป่ะ ก็เท่ากับว่าได้ buff 2เด้งแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ การทำทีม ก็ ถ้าสงสัยตรงไหนก็ทักมาถามนะครับผม คลิปนี้ก็คงขอจบไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม